สวัสดีครับท่านผู้ชม รู้สึกตัวเองมันเริ่มไกลมากอะ ผม นายช่างแม่งกูกะว่าจะไม่เล่นแล้วนะเฮ้ยเกมนี้ สุดท้ายมันก็กลับมาเล่นครับ น่ากลัวชิบหายเลยกูยังจะเล่นอีก เป็นใครอยู่อะเปล่าจืดไม่มีฮะ มังนะ ถึง โอเคครับวิ่งครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ อยู่กับรายการ KTG Channel กับเกม Outlast นะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วเรา ออมเล่นมาสักนิดนึงนะครับ เล่นมาได้แป๊บหนึ่งอ่ะแล้วเราก็เลิกไปเพราะกลัวๆครับ ก็เลยเลิกไปแป๊บหนึ่ง เพราะแต่ มันมอนออมกดแม่ง ตอนนี้น่าจะเปิด generator นะครับแล้วจะมีตัวเฮียอะไรโผล่ตรงนั้นนะ วิ่งกัน ตรงประตูเนี่ย นั่งไงมันตีละ มันเอาละ ให้พี่ทางมา ชิบหาย โอ้โหย เต็มหน้าเลย กูวิ่งแล้วเว้ย สวัสดีพวก ไม่อย่าตีกูไอ้เหี้ยอย่าตีกู วาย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  run boy run อย่านะมึง กูกลัวนะเว้ย อย่าเห็นกูนะมึง โอเคครับ เอาไปเลยนะมั้ง เฮ้ยแบตเตอรี่เจ๋ง แง้มดูดิเฮ้ยแง้มไงวะ โอเคมันไม่อยู่แล้ว ต้องไปทางไหนต่อวะต้องไปอีก อันนี้คือปั๊มไหนไม่รู้อะ แต่ว่าตอนนี้ กูกลัวชิบหายเลยครับ เอาละเอาละแบตเตอรี่ ตรงนี้นะอันนี้ จุ๊บโอเค ใส่กัน ใส่มันโผล่อัดหน้าก่อนนะ โอ้ย โอ้ยเฮีย เอาอีเฮียหนักเลยมีเอาเฮียเปิดประตูอัดหน้าโอ้ยอูตายอูตายกูตายอูตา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  อูตาอูตาไม่เอานะโว้ยไม่เอาโว้ยกูวิ่งแล้วครับกูวิ่งแล้วครับ กูวิ่งแล้วครับวิ่งครับวิ่ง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 หลบแม่งครับ เห็นกูเห็นกูไหมไอ้เหี้ยเห็นกูอีกแม่งเอ้ย โอ้ยเอากูละกูตายกูตายกูตายโอ้กูตายกูตายกูตายไอ้เหี้ยแม่งไปเป็นแล้วโอ้โหโอ้โหอีเหี้ยอีเหี้ยอย่าตีกูอย่าอย่าอย่าไม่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 เลยเพื่อนไม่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 เด้เด้ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะเพื่อนอ่ะฉันเพื่อนนายนะกูเพื่อนมึงนะ ไอ้เหี้ยกูหมายนะหมอบหมอบไหนนะไปแล้วเหี้ยใช่ไหม โอ้ย ซีดสัตว์แม่งเกือบเอากูตาย เฮ้ย น่ากลัวครับน่ากลัวมากอะ โอ้ยอย่ามาให้กูเห็นอย่างนะขอร้องกูกลัว แง้มดูดิ ไปละ อีกแค่จุดเดียวเองนะแค่อีกแค่เดียวเอง ช่างแม่งครับ ซ้ายมือนี่ไม่ใช่ ประตูนี่นะ เอาละครับเอานี่เสร็จเราวิ่งเลยครับ กดนี่ วิ่งไอ้สัตว์ นี่ วิ่งครับวิ่ง วิ่งแล้ววิ่งแล้วสัตว์วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ย มึงแพ้กันแล้วเพื่อน yes yes what the fuck ใส่อีกแล้ว เฮ้ยโอเคครับเปิดประตู ตรงไหนต่อวะเอากลับไปที่เดิม ใช่ปะ ห้องนี้เหรอ เออห้องนี้จริงด้วยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันห้องโถส้วมอะนะ ห้องอะไรฉันก็ไม่รู้นะ กดแม่ง เจอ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 เอ้ยเอ้ยอะไรโอ๊ยกระตุกเอ้า ตึกโอ้โหแทบจะร้องครับ เอออะไรกันเนี่ย ขอโทษนะไอ้ลูกชาย
Want to have to do this to you.
แต่ฉันทำอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
Not yet.
โอ้โห
There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the
เราสามารถถ่ายทอดพวกนี้ได้อะไรวะ
is truth.
ไม่เปิดซับไตเติลนะครับเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
The only way out of this place is
โอ้ยกูจะเล่นจบไปในเกมนี้
accept the gospel, and all doors will open before you.
แล้วก็ หลวงพ่อเอ้ยหลวงพ่อตุยตูกูเหรอ เซฟอย่างนี้แล้ว ท่านผู้ชมน่าจะรู้กันดีนะครับ น่าจะรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ น่าจะรู้นะ โอ้โห ตื่นขึ้นมาแคะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน แล้วกูตื่นทำไม เอ้ย โอ้โหไม้กางเขนเหรอ อ่ะกล้องกูยังอยู่ กล้องมึงยี่ห้อไหนวะ <laughs> ทำไมมันอึดขนาดนี้วะ ตึงดึง yes save แล้วครับ เล่นต่อได้ไหมวะ Remember that note อะไรเนี่ย โน้ตเหรอ มีที่ไหนล่ะไม่มีเนี่ย สวัสดีพวก Thank you ซ้าย อะไรของมึง บาอะไรบาอะไรพานดีวะอุ้ย เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีหน้าเป็นตัวเหี้ยแล้ววะ เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
Who's this?
เฮ้ยหวัดดีหวัดดี เฮ้ย
Maybe. He looks nervous.
คำพูดมึงนี่กูว่าน่ากลัวมากเลยอะ
As would I. The preacher asks not to.
โอเคครับผมไว้ เล่นต่อเข้าหลังนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆเกมนี้ เขาแคสพลาดรอบนึงด้วยแล้วก็ เล่นอีกทีนึงมันกลัวจริงครับพูดตรง นี่ประตูเปิดไม่ได้ไงโอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ